อ่าโอเคครับน้องมาต่อที่ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามเนี่ยเขาให้เอกภพสัมพัทธ์มาซึ่งเป็นเซตของจำนวนจริงนะครับจำนวนจริงเนี่ยพี่ทวนก่อนจำนวนจริงคืออะไรฮะก็คือทุกจำนวนบนเส้นจำนวนนะครับไม่ว่าจะเป็นเต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์หรือว่าจำนวนที่เป็นจุดทศนิยมนะครับและเขาก็บอกต่อว่าถ้าเกิด พี เอ็กซ์ เนี่ยแทนข้อความอันนี้นะครับแล้วก็ คิว เอ็กซ์ เนี่ยแทนข้อความอันนี้นะ เราก็ถามว่าประโยคใดต่อไปนี้เนี่ยมีข้อความจริงเป็นจริงนะครับมันก็จะมี for all มาให้แล้วก็ข้างใน for all เนี่ยก็จะเป็นประโยคเปิดนะครับ แต่ว่าประโยคเปิดเนี่ยมันจะเป็น คิว เอ็กซ์ คิว เอ็กซ์ กับ พี เอ็กซ์ แทนซึ่งเราต้องเอา ในเอกภพสัมพัทธ์เนี่ยไปแทนใน พี เอ็กซ์ กับ คิว เอ็กซ์ นะครับเพื่อหาว่าอันไหนเนี่ยมันเป็นมีข้อความจริงเป็นจริงนะครับโอเค ไอ้ตรง พี เอ็กซ์ เนี่ยนะเราย้อนกลับมาที่ตรงโจทย์ฮะ พี เอ็กซ์ เขาบอกว่าอะไรฮะ พี เอ็กซ์ เนี่ยมันคืออะไรครับมันคือ x กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ นะแล้วก็น้อยกว่าศูนย์ใช่ไหมครับอ่ามันคืออันนี้ แต่ว่าการที่เขาให้อสมการอย่างนี้เนี่ยร้อยละเก้าสิบเนี่ยน้องต้องทำยังไงครับน้องต้องหาช่วงคำตอบของอสมการนี้เนาะเพราะนั้นเนี่ยเราก็มาเริ่มหากันเลยครับเราดึง x ออกมานะครับดึง x ออกมานะน้องทันนะ x ออกมาแล้วข้างในวงเล็บเนี่ยก็จะกลายเป็นอะไรครับ x ลบสามนะครับแล้วก็น้อยกว่าศูนย์ นะ เราก็มาเขียนเส้นจำนวนครับเส้นจำนวนเนี่ยมันจะเป็นเส้นอย่างนี้นะบนเส้นจำนวนจะมีอะไรบ้างครับมันก็จะมีศูนย์นะครับแล้วก็มีสามนะแล้วก็เป็นบวกลบบวกถูกไหมฮะอ่าแล้วค่าบนเส้นจำนวนเนี่ยมันเป็นน้อยกว่าอย่างเดียวนะแสดงว่าต้องเป็นโป่ง น้อยกว่าเนี่ยมันเป็นช่วงลบนะครับเราก็ตอบช่วงนี้นะโอเคแสดงว่า พี เอ็กซ์ เนี่ยมันช่วงคำตอบอะไรครับก็คือศูนย์กับสามนะครับโอเค เอ่อมาต่อที่ คิว เอ็กซ์ กันบ้าง คิว เอ็กซ์ เนี่ย คิว เอ็กซ์ นะครับมันคืออะไรฮะมันแทนข้อความ ลบสอง น้อยกว่า log x ฐานหนึ่งส่วนสาม นะครับแล้วก็ น้อยกว่าลบหนึ่งนะครับถ้าเกิดน้องเจอที่มันเป็นอย่างนี้เนี่ยน้องเจอที่มันเป็นน้อยกว่าหรือว่ามากกว่าสองอันเนี่ยเหมือนที่มันเป็นเหมือนกับมันต้องมา intersect กันเนี่ยน้องทำการแยกคิดค่ะก็คือแยกคิดก้อนนี้นะครับแล้วก็แยกคิดก้อนนี้ นะแล้วจากนั้นเนี่ยน้องจับมาทำอะไรกันครับจับมาและกันเนาะและก็คือมา intersect กันนะครับเราก็มาเริ่มต้นกันเลยลบสองเนี่ยน้อยกว่า log x ฐานหนึ่งส่วนสามนะครับแล้วก็และกับ log x ฐานหนึ่งส่วนสาม น้อยกว่าลบหนึ่งนะครับโอเค จากนั้นเนี่ยน้องจำได้ไหมถ้าเกิดพี่บอกว่า log a ฐาน b เนี่ย นะครับเท่ากับ c แสดงว่าอะไรฮะแสดงว่า a เนี่ยนะครับเท่ากับ b กำลัง c คือน้องก็แค่เอา b เนี่ยดันขึ้นไปตรงนี้นะแล้ว log ก็จะหายไป นะแค่นี้เลยแต่ว่าน้องดูดีฮะอันนี้เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันอะไรครับมันเป็นฟังก์ชันลดเนาะเพราะว่าน้อยกว่าหนึ่งนะครับไอ้ตรงฐานเนี่ยมันน้อยกว่าหนึ่งแสดงว่าถ้าเกิดน้องดันขึ้นไปแล้วเนี่ยน้องต้องกลับเครื่องหมายตรงนี้ด้วยครับน้องต้องกลับเครื่องหมายนะเราจะได้ว่าอะไรฮะเราจะได้ว่าหนึ่งส่วนสามกำลังลบสองเนี่ยนะครับมากกว่า x นะครับ โอเคหนึ่งส่วนสามกำลังลบสองเนี่ยมันคืออะไรครับ หนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสามกำลังสองใช่ไหมครับหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสามกำลังสองเนี่ยมันคืออะไรครับ มันคือเก้านะครับ แสดงว่าพี่สามารถเขียนได้เลยว่าเก้าเนี่ยมากกว่า x นะครับ อ่า โอเค อีกอันนึงล่ะครับ อีกอันนึงเนี่ยก็คือเหมือนเหมือนกันเนาะ มันเป็นฟังก์ชันลด เพราะว่ามันน้อยกว่าหนึ่งนะครับ เวลาน้องดันขึ้นไปเนี่ย น้องต้องกลับเครื่องหมายตรงนี้ด้วยนะครับ เราจะได้ว่า x เนี่ยนะครับมากกว่า หนึ่งส่วนสามกำลังลบหนึ่งนะครับ ซึ่งหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสามกำลังลบหนึ่งเนี่ยมันคืออะไรครับ มันคือสามเนาะ แสดงว่าเราได้ว่า x เนี่ยมากกว่าสามนะครับ แต่ว่ายังไม่จบฮะ มันเป็นและกันอยู่เนาะ แสดงว่า เส้นจำนวนของเราเนี่ยเราจะเขียนได้ว่าอะไรครับ อันนี้เป็นเส้นจำนวนนะ พี่พี่ขอเขียนอย่างนี้เลย เส้นจำนวนก็จะมี สาม กับเก้านะครับ x น้อยกว่าเก้ามันก็คือช่วงนี้นะ แล้วก็ x เนี่ยมากกว่าสามมันก็คืออันนี้ เสร็จปั๊บเราจับ intersect กันฮะ เราจะได้ช่วงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเขียนให้เป็นภาษาคนเนี่ยนะครับ ให้เป็นช่วงช่วงคำตอบเนี่ย เราจะได้ว่าเปิดศูนย์แล้วก็เปิดเก้า เออเปิดขออภัยครับ เปิดสามเนาะ เพราะมันเป็นเลขสามตรงนี้ เปิดสามแล้วก็เปิดเก้านะครับ เราได้แล้วว่าคำตอบของ px กับ qx เนี่ยมันคืออะไรนะ พี่ขออนุญาตเขียนตรงนี้ก่อนเลย px เนี่ยคือ ศูนย์ เปิดศูนย์นะครับ แล้วก็เปิดสามถูกไหมฮะ อ่า qx ก็เป็นเปิดศูนย์เอ้ย ขออภัยครับ เปิดสามเนาะ เปิดสามแล้วก็เปิดเก้านะครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพี่ขออนุญาตลบตรงนี้นะ เราจะมาคิดต่อว่าข้อใดเนี่ยมันมีค่าความจริงเป็นจริงนะครับ เราต้องมีประเด็นที่ต้องคุยกันนะครับ โอเค อ่ะโอเคครับ ปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย โอเค คือการที่เราจะเช็คได้เนี่ย เราต้องเช็คทุกกรณี การที่มันมีข้อความจริงเป็นจริงนะครับ ทุกกรณีเนี่ยมันต้องเป็นจริง มันถึงจะเป็นจริงได้ ถ้าเกิดเช็คไปทั้งหมดแล้วเนี่ย มันมี มันมีแค่ตัวเดียวเนี่ยที่ทำให้เกิดเท็จเนี่ย เราจะตอบเท็จทันทีนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็น for all ถูกไหมฮะ ตรงนี้มันอ่านว่า for all นะครับ for all เนี่ยมันคือต้องเป็นจริงทุกตัวมันถึงจะเป็นจริงนะครับ ก็คือต้อง เป็น จริง ทุกตัว อันนี้น้องต้องรู้นะครับ อันนี้เป็นพื้นฐานเลยน้องต้องรู้นะครับ โอเค ต้องเป็นจริงทุกตัวนะครับ มันถึงจะเป็นจริง นะ เราก็มาเริ่มกันเลย น้องเห็นไหมฮะว่าทุกข้อของในกอไก่ขอไข่คอควายงองูเนี่ย มันเป็นถ้าแล้วหมดเลย พี่ขอทวนตรรกศาสตร์นะครับ การถ้าแล้วกันเนี่ย ถ้าเกิดจริงแล้วจริงเนี่ย มันจะได้ครับ จริงแล้วจริงเนี่ย มันจะได้จริงถูกไหมฮะ ถ้าจริงแล้วเท็จล่ะ ถ้าจริงแล้วเท็จเนี่ย มันจะได้เท็จ นะครับ ถ้าเท็จแล้วจริงล่ะครับ ถ้าเท็จแล้วจริงเนี่ย มันจะได้จริงนะครับ ถ้าเท็จแล้วเท็จล่ะ เท็จแล้วเท็จเนี่ย มันจะได้จริงนะครับ แสดงว่ามันมีกรณีเดียวครับ ที่มันเป็นเท็จ ก็คือถ้าจริงแล้ว เออ ถ้าจริงแล้วเท็จนะครับ มันจะเป็นเท็จ คือกรณีนี้ นะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ย วิธีเช็คของพี่เนี่ย อันนี้พี่เป็นคนคิดเองนะครับ คือน้องสามารถเอาวิธีนี้เนี่ยไปใช้กับ ไปใช้ด้วยตัวน้องเองก็ได้นะครับ วิธีการเช็คของพี่เนี่ยพี่จะทำอย่างนี้ พี่วาดเส้นจำนวนขึ้นมาก่อนครับ นะครับวาดเส้นจำนวนขึ้นมาก่อน น้องดูเนี่ย step step ที่หนึ่งเนี่ยน้องทำการวาดเส้นจำนวนนะฮะ อ่าพอวาดออกมาแล้วเนี่ยน้องเห็นไหมครับ พี เอ็กซ์ เนี่ยมันอยู่ช่วงศูนย์กับสามนะครับแล้วก็ใส่ ช่วงเออเราใส่เลขในเส้นจำนวนเลยครับมันก็จะมีเลขศูนย์นะแล้วก็เลขสาม นะครับส่วน คิว เอ็กซ์ เนี่ยมันคือสามกับเก้านะครับเราก็ใส่เลขเก้าเพิ่มไป นะถ้าเกิดเราเอามาเขียนถ้าเกิดเราเอา พี เอ็กซ์ กับ คิว เอ็กซ์ เนี่ยมาเขียนในเส้นจำนวนเนี่ยเราจะได้ว่าอะไรฮะ เราจะได้ว่าตรงนี้เนี่ยพี่พี่ให้สีชมพูเป็น พี เอ็กซ์ นะครับ พี เอ็กซ์ เนี่ยมันก็คือตรงนี้นะครับปึ๊บอันนี้คือ พี เอ็กซ์ นะ แล้วพี่ให้สีน้ำเงินเนี่ยเป็น คิว เอ็กซ์ นะครับ คิว เอ็กซ์ เนี่ยก็คือตรงนี้ นะครับอันนี้คือ คิว เอ็กซ์ ของเรา ปึ๊บอย่างเงี้ย เพราะนั้นเนี่ยช่วงคำตอบที่น้องต้องเช็คพี่น้องจะแทนลงไปในนี้เนี่ยแทนลงไปในทุกข้อเนี่ยมันจะมีช่วงไหนบ้างฮะ เอาเป็นช่วงใหญ่ๆก็คือมันจะมีเอ่อขออภัยครับ ขออนุญาตเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะครับมันจะมีช่วงนี้ ขออภัยครับอันนี้เป็นไฮไลท์ดีกว่า เผื่อน้องบางคนงงก็คือ น้องต้องเช็คทุกอันนะในช่วงคำตอบแต่ว่าถ้าเกิดน้องทำให้วิสัยทัศน์มันแคบขึ้นเนี่ยน้องสามารถ เลือกเอาได้ฮะว่าน้องจะคิดช่วงไหนก็คือมันจะมีช่วงตรงนี้ ไปเรื่อยๆนะครับช่วงตรงนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ช่วงตรงนี้ นะครับแล้วก็ช่วงตรงนี้ นะแล้วก็ช่วงตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าน้องอย่าลืมฮะมันต้องเช็คช่วงตรงไหนด้วยครับมันต้องเช็คช่วงตรงนี้ด้วยเนาะ ต้องเช็คช่วงตรงนี้ด้วย นะเพราะมันก็จะถือว่าอยู่ในเอกภพสัมพันธ์ของเรานะมันก็ต้องมีช่วงตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยช่วงที่เราคิดที่เราต้องหาคำตอบของมันให้ออกมาให้ได้เนี่ยมันจะมีกี่ช่วงฮะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดช่วงนะครับอ่ะ พอเราได้ช่วงคำตอบเออช่วงที่เราต้องเอาไปเช็คลองแทนแล้วเนี่ย เราก็ทำการดูเลยฮะว่าช่วงนี้เนี่ยเราสามารถเอาเลขอะไรไปแทนได้นะครับถ้าช่วงนี้เนี่ยเราสามารถเอาเลขอะไรไปแทนได้บ้างครับที่มันน้อยกว่าศูนย์มันก็จะเป็นลบหนึ่งก็ได้เนาะอ่าตรงนี้ต้องเป็นศูนย์อยู่แล้วนะครับตรงนี้เป็นศูนย์ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ล่ะช่วงนี้เนี่ยอยู่ระหว่างศูนย์กับสามเนาะ อยู่ระหว่างศูนย์กับสามเนี่ยเป็นอะไรได้บ้างครับเป็นหนึ่งก็ได้เนาะอ่าเป็นหนึ่งนะครับช่วงนี้เป็นสามอยู่แล้วนะครับมันเป็นโป่งต้องเป็นสามอยู่แล้วนะครับแล้วก็ช่วงนี้ล่ะอยู่ระหว่างสามกับเก้าเป็นห้าก็ได้เนาะอ่าโอเค ช่วงนี้ก็เป็นเก้าอยู่แล้วนะครับช่วงนี้มากกว่าเก้าก็เป็นสิบก็ได้เนาะอ่าเป็นสิบก็ได้เพราะนั้นเนี่ยตัวเลขเหล่านี้ที่พี่เขียนเนี่ยน้องต้องเอาไปลองแทนในนี้ลองแทนในช้อยคำตอบให้หมดเลยนะ เมื่อลองแทนแล้วเนี่ยน้องจะรู้เลยฮะว่าอันไหนเป็นจริงเป็นเท็จแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย น้องมาใจเย็นกับพี่ก่อนแล้วมาดูช้อยกันฮะ น้องพิจารณาแค่ช้อยกอไก่กับขอไข่นะครับเราจะมาเช็คข้อกอไก่กับขอไข่กันพี่ขออนุญาตลบตรงนี้นะจะได้มีหน้าที่นะครับ อ่ะ กอไก่ขอไข่นะครับน้องเห็นไหมมันเป็นถ้าแล้วอย่างเดียวนะมันไม่มีนิเสธมาเกี่ยวข้องเพราะนั้นการที่เราจะเช็คเนี่ยน้องจำที่พี่เขียนตรงนี้ได้ไหมครับถ้าแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นเท็จแล้วเท็จเนี่ยมันคืออะไรฮะมันคือจริงถูกไหมฮะอ่ามันคือจริงนะ ก็คือว่าถ้าเกิดเราเช็คช่วงที่มันอยู่ เลยศูนย์หรือว่าเลยเก้าไปเนี่ยนะครับมันเป็นเท็จทั้งคู่ใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในช่วง พี เอ็กซ์ กับ คิว เอ็กซ์ เลย ถ้าเกิดเท็จแล้วเท็จเนี่ยมันก็เป็นจริงนะครับแสดงว่าเราสามารถตัดช่วงที่มันน้อยกว่าศูนย์หรือว่ามากกว่าเก้าไปได้เลยนะครับเราก็ไม่ต้องเช็คช่วงนี้เพราะว่าเช็คถึงเช็คไปเนี่ยมันก็เป็นจริงนะครับโอเคเราก็จะเหลือวิสัยทัศน์การคิดแค่ห้า ห้าอันนะครับก็คืออันนี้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 นะห้า ห้าตัวเลขนะครับเราก็มาเริ่มกันเลยการเช็คห้าตัวเลขมันแป๊บเดียวครับมันไม่มีอะไรเลยน้องตั้งใจตั้งใจเช็คกับพี่นะครับโอเคกอไก่เนี่ยนะครับมันคือ พี เอ็กซ์ นะครับถ้าแล้วกับ คิว เอ็กซ์ นะ ถ้าเกิดเราลองแทนศูนย์ล่ะครับลองแทนศูนย์ไปเนี่ยศูนย์มันอยู่ในช่วง พี เอ็กซ์ ไหมฮะมันไม่อยู่เนาะอ่าแล้วมันอยู่ในช่วง คิว เอ็กซ์ ไหมครับมันก็ไม่อยู่เหมือนกันเพราะนั้นถ้าเท็จแล้วเท็จเนี่ยมันได้จริงนะครับแสดงว่าข้อไอ้ตรงที่ศูนย์เนี่ยถูกนะครับตรงนี้เนี่ยถูกอันอันนี้คือถูกนะครับแต่ว่าเราไม่เช็ค เรามาเรามาดูต่อฮะช่วงที่มัน x เท่ากับหนึ่งบ้าง x เท่ากับหนึ่งเนี่ยมันอยู่ในช่วง พี เอ็กซ์ ไหมครับมันอยู่ในช่วง พี เอ็กซ์ แสดงว่า พี เอ็กซ์ เนี่ยถูกนะครับ พี เอ็กซ์ เป็นจริงนะครับเราก็ถ้าแล้วกับ คิว เอ็กซ์ ฮะมันไม่ได้อยู่ในช่วง คิว เอ็กซ์ เนาะแสดงว่า คิว เอ็กซ์ เนี่ยเป็นเท็จนะครับอ่าจบแล้วครับถ้าจริงแล้วเท็จเนี่ยมันได้อะไรฮะมันได้เท็จเนาะแสดงว่ามีกรณีเดียวเนี่ยที่มันเป็นเท็จเราตอบว่ามันเป็นอะไรได้เลยครับเราตอบว่ามันเป็นเท็จได้เลยนะเพราะในทางคณิตศาสตร์เนี่ยน้องจำคำพูดพี่ไว้ดีนะครับ ในทางคณิตศาสตร์ถ้าเกิดเราจะเช็คว่าเป็นจริงเนี่ยมันต้องเป็นจริงทุกกรณีถ้ามีกรณีถ้ามีกรณีใดกรณีหนึ่งเนี่ยที่เป็นเท็จเนี่ยเราจะตอบเท็จทันทีเพราะนั้นข้อไก่เนี่ยมันก็เป็นเท็จนะฮะเราตัดทิ้งไปเลยเราเช็คถึงแค่หนึ่งพอนะครับโอเคพี่ขออนุญาตลบตรงนี้นะครับ มามาเช็คข้อขอไข่ต่อเลยดีกว่าครับขอไข่เนี่ยนะครับ คิว เอ็กซ์ นะถ้าถ้าแล้วกับ พี เอ็กซ์ นะครับขอไข่เนี่ยก็เหมือนกอไก่เลยก็คือเราไม่ต้องเช็คที่มันน้อยกว่าศูนย์แล้วก็มากกว่าเก้านะครับเพราะมันเป็นเท็จอยู่แล้วถ้าเท็จแล้วเท็จเนี่ยมันก็ได้จริงถูกไหมฮะแสดงว่า อันนี้กับอันนี้เนี่ยเราตัดไปได้เลยเพราะว่ามันได้จริงอยู่แล้วนะครับเราก็เราก็มาเริ่มต้นเช็คกันที่ศูนย์กันก่อนเลยนะลองแทนศูนย์ลงไปน้องคิดภาพตามพี่นะครับแทนศูนย์ลงไปเนี่ยศูนย์ พี เอ็กซ์ มันก็เป็นอะไรฮะ พี เอ็กซ์ มันก็เป็นเท็จถูกไหมฮะอ่า คิว เอ็กซ์ ล่ะครับ คิว เอ็กซ์ ก็เป็นเท็จด้วยเพราะมันไม่ได้อยู่ในช่วง คิว เอ็กซ์ แล้วก็ไม่ได้อยู่ในช่วง พี เอ็กซ์ นะครับถ้าเท็จแล้วเท็จเนี่ยมันได้จริงนะครับ นะแสดงว่าศูนย์เนี่ยถูกนะครับเรามาต่อที่หนึ่งมั่งถ้าหนึ่งเนี่ย หนึ่งแทนลงไปใน พี เอ็กซ์ เนี่ยมันเป็นอะไรครับมันเป็นจริงถูกไหมฮะแต่ถ้าแทนใน คิว เอ็กซ์ เนี่ยมันเป็นเท็จนะครับถ้าเท็จแล้วจริงเนี่ยมันได้อะไรครับมันได้จริงนะครับโอเคแสดงว่าหนึ่งเนี่ยถูกอ่าต่อไปนะครับเช็คกันที่สามบ้างสามเนี่ยถ้าแทนลงไป พี เอ็กซ์ กับ คิว เอ็กซ์ เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในช่วงคำตอบนะเพราะมันเป็นโป่งน้องอยู่นะเป็นโป่งถ้าเท็จแล้วเท็จนะครับมันจะได้อะไรครับมันจะได้จริงนะครับโอเคมันได้จริงมาเช็คช่วงที่ห้าต่อห้าเนี่ยนะครับมันอยู่ในช่วง คิว เอ็กซ์ ใช่ไหมครับถ้าเอาห้าแทนเข้าไปใน คิว เอ็กซ์ เนี่ยเป็นจริงนะครับแต่ถ้าห้าแทนเข้าไปใน พี เอ็กซ์ เนี่ยเป็นอะไรครับเป็นเท็จเนาะเพราะมันไม่ได้อยู่ในช่วง พี เอ็กซ์ ถ้าจริงแล้วเท็จเนี่ยอ่าจบไหมครับมันคือจบเลยเนาะถ้าจริงแล้วเท็จเนี่ยมันได้เท็จนะครับแสดงว่าข้อไข่เนี่ยเราตัดไปได้เลยว่ามันเป็นเท็จนะครับโอเคมามาต่อที่ข้อควายบ้าง นะ ปึ๊บ อ่ะน้องดูดีนะครับ ในกรณีคอควายเนี่ยนะครับ เราไม่สามารถตัดช่วงที่มันน้อยกว่าศูนย์แล้วก็มากกว่าเก้าไปได้แล้ว เพราะมีนิเสธอยู่นะครับ ถ้าเกิดมีนิเสธอยู่เนี่ยน้องต้องตั้งสติดีในการคิดนะครับ อ่ะเราก็มาเริ่มเช็คกันเลย เริ่มเช็คตั้งแต่ตัวแรกเลยนะ โอเค มันก็คือนิเสธ พี เอ็กซ์ นะครับ ถ้าแล้วกับ คิว เอ็กซ์ นะ โอเค เราลองแทนลบหนึ่งฮะ ถ้าถ้าเกิดแทนลบหนึ่งลงไปเนี่ย ไอ้ตรง พี เอ็กซ์ เนี่ยมันเป็นอะไรฮะ มันเป็นเท็จนะครับ แต่เป็นนิเสธอยู่ แสดงว่าเป็นจริงนะครับ คิว เอ็กซ์ เนี่ยเป็นเท็จอยู่แล้วนะครับ ถ้าจริงแล้วเท็จเนี่ยมันคืออะไรฮะ มันคือเท็จก็คือจบเลยนะ ก็คือขอควายคอควายเนี่ยผิดนะครับ แสดงว่าเหลืออยู่ข้อเดียวฮะ คือเราต้องตอบข้ออะไรเลยฮะ ตอบข้ององูเลยนะครับ อ่า แต่เผื่อน้องบางคนไม่เชื่อเนี่ย เดี๋ยวพี่จะลองเช็คให้น้องดูนะครับ อ่า โอเค มาดูข้ององูกันบ้าง งองูเนี่ย พี เอ็กซ์ นะครับ ถ้าแล้วกับนิเสธ คิว เอ็กซ์ นะครับ เราก็เริ่มต้นแทนกันที่ลบหนึ่งก่อนเลยนะครับ ลบหนึ่งเนี่ยแทนเข้าไปใน พี เอ็กซ์ มันเป็นอะไรฮะ มันเป็นเท็จนะครับ นะ แล้วถ้าเกิดแทนเข้าไป คิว เอ็กซ์ ล่ะ มันก็เป็นเท็จด้วย แต่ว่าเป็นนิเสธอยู่ ก็ได้ต้องกลายเป็นจริงนะครับ อ่า แสดงว่าถ้าเท็จแล้วจริงเนี่ยก็เป็นจริงนะครับ แสดงว่าลบหนึ่งเนี่ยได้นะครับ มาต่อที่ศูนย์กันบ้าง ศูนย์เนี่ยถ้าแทนไปใน พี เอ็กซ์ เนี่ยเป็นเท็จนะครับ แทนไปใน คิว เอ็กซ์ ก็เป็นเท็จด้วย แต่ว่ามีนิเสธอยู่ แสดงว่าต้องเป็นจริงนะครับ ถ้าเท็จแล้วจริงเนี่ยได้อะไรฮะ ได้จริงนะครับ แสดงว่าศูนย์เนี่ยก็ได้นะ ช่วงนี้บ้างครับ ช่วงนี้เนี่ยแทนหนึ่งลงไปเนาะ ถ้าแทนหนึ่งลงไปใน พี เอ็กซ์ เนี่ยเป็นอะไรฮะ เป็นจริงนะครับ ถ้าแทนหนึ่งลงไปใน คิว เอ็กซ์ ล่ะ เป็นเท็จนะครับ แต่ว่าเป็นนิเสธอยู่เนาะ แสดงว่าก็เป็นจริงนะครับ ถ้าจริงแล้วจริงเนี่ยได้อะไรครับ ได้จริงนะครับ แสดงว่าหนึ่งเนี่ยก็ได้นะ แทนสามบ้าง สามเนี่ยแทนมันเป็นโป่งเนาะ สามแทนลงไปใน พี เอ็กซ์ มันก็ได้อะไรฮะ มันได้เท็จนะครับ ไปใน คิว เอ็กซ์ ล่ะ มันก็ได้เท็จด้วยเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นนิเสธอยู่ ถ้าเท็จแล้วจริงเนี่ยนะครับ ได้อะไรฮะ ได้จริงนะครับ แสดงว่าสามก็ได้นะ ต่อไปครับ ห้า ห้าเนี่ย ถ้าแทนลงไปใน พี เอ็กซ์ เนี่ยมันจะได้ครับ ได้เท็จเนาะ แต่ถ้าแทนลงไปใน คิว เอ็กซ์ ล่ะ มันได้จริงนะครับ แต่ว่าเป็นนิเสธอยู่ ถ้าเท็จแล้วเท็จเนี่ย มันได้อะไรครับ มันได้จริงเนาะ อ่า น้องดูเนี่ย มันถ้าเท็จแล้วเท็จเนี่ยได้จริงนะครับ แสดงว่าห้าก็ได้นะ มาดูที่เก้ากันต่อ เก้าเนี่ยแทนเข้าไปใน พี เอ็กซ์ นะครับ เราจะได้อะไรครับ เราจะได้เท็จนะครับ แล้วเก้าแทนเข้าไปใน คิว เอ็กซ์ ล่ะครับ มันก็ได้เท็จเหมือนกัน แต่ว่าเป็นนิเสธอยู่นะครับ ถ้าเท็จแล้วจริงเนี่ยได้อะไรครับ ได้จริงเนาะ อ่า แสดงว่าเก้าก็ได้ สุดท้ายครับ แทนสิบบ้าง สิบเนี่ยแทนเข้าไปใน พี เอ็กซ์ กับ คิว เอ็กซ์ เนี่ยมันเป็นเท็จอยู่แล้วนะ พี เอ็กซ์ ก็เป็นเท็จนะครับ คิว เอ็กซ์ ก็เป็นเท็จ แต่ว่ามีนิเสธอยู่ก็เป็นจริงนะครับ ถ้าเท็จแล้วจริงเนี่ยได้อะไรครับ ได้จริงเนาะ อ่า น้องเห็นไหมฮะ ทุกกรณีเลยเนี่ย มันเป็น มันมีข้อความจริงเป็นจริงเลย นี่เป็นจริง นี่ก็เป็นจริง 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 เนี่ยมันเป็นจริงหมดเลย เพราะนั้นเนี่ยเราสามารถสรุปได้เลยฮะว่าข้องูเนี่ยมีข้อความจริงเป็นจริง ซึ่งเป็นข้อที่ถูกต้องของข้อที่สามตอนที่สองนะครับ โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อนี้ ถ้าเกิดน้องมีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ย น้องสามารถทักมาที่ ig ใต้ข้างล่างคลิปได้เลยนะครับ พี่จะตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ